อยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้คนข้างกาย เปิดชีวิต ดุ๊ก ภาณุเดช แอบซุ่มดูแลนักร้องสาวมานานกว่า สามสิบ ปี ทำเอาพิธีกรนักร้องสาวซาร่า นลิน โฮเลอร์ ซึ้งใจสุดๆ เมื่อมีรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่าง ดุ๊ก ภาณุเดช วัฒนสุชาติ อาสาช่วยแต่งคอนโดให้ หลังเห็นสภาพห้องของซาร่า จนต้องเรียกทีมงานมาช่วยกันรื้อห้อง แถมยังหาผู้สนับสนุนใจดีมาช่วยเรื่องการแต่งคอนโดให้ซาร่าอีกด้วย ในคลิปรายการ YouTube รายการรื้อบ้าน อี พี สี่ แปลงโฉมคอนโดซาร่า ทาง YouTube Channel ดุ๊ก ภาณุเดช ซาร่าพาดุ๊กมาดูสภาพห้องที่พังมาก ห้องนอนที่นอนไม่ได้เพราะแอร์เสีย น้ำไหลเป็นน้ำตก ที่นอนยวบ พื้นพัง หรือพื้นออกมาก็มีเห็ดราขึ้นเต็มไปหมด ก่อนจะเรียกทีมงานมาช่วยรื้อห้อง นอกจากนี้ซาร่ายังพาไปดูสภาพเตียงนอนที่นอนทุกคืน ดุ๊กถึงกับบอกว่าผู้ที่งานชุกออกรายการทุกช่อง สภาพที่นอนเป็นแบบนี้ ก่อนจะถามว่าคุณแม่ที่อยู่เชียงใหม่เคยรู้ไหมว่าลูกนอนแบบนี้ ซาร่าตอบว่าแม่ไม่รู้ ดุ๊กแซวว่านี่ถ้าแม่รู้คงปลื้มน้ำตาไหล ลูกอยู่ง่ายกินง่าย ซาร่าบอกว่านอนสบายนะ ทำให้เป็นคนตื่นเช้า พอไม่มีม่าน แดดเข้าตา ดุ๊กบอกว่าห้องของซาร่าไม่ได้พังแค่พื้นอย่างเดียว ตู้เสื้อผ้าก็พังด้วย ทำให้ต้องเอาเสื้อผ้าไปกองไว้บนเตียง และย้ายตัวเองมานอนห้องข้างนอก ซาร่าบอกว่าเรื่องห้องตัวเองยังไม่ได้เริ่มทำสักที ด้วยความที่ไม่มีเวลาไปดูนู่นดูนี่ ไปคุย ดุ๊กถามว่าเอาเงินไปทำอะไรหมด ซาร่าบอกว่าเอาเงินให้แม่หมดเลย เพื่อทำบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ อยากให้บ้านเสร็จเรียบร้อยก่อน ตรงนี้ค่อยว่ากัน เราอยู่ได้ก็โอเคแล้ว ดุ๊กบอกว่าน่ารักตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องทำให้ ทำเอาซาร่าร้องไห้ ก่อนจะเข้าไปกอด ดุ๊กบอกว่าไม่ต้องร้อง จากนั้นวันต่อมา ดุ๊กพาทีมงานและผู้สนับสนุนมาช่วยเรื่องการทำห้องใหม่ให้ซาร่า โดยบอกว่าช่วงที่ทำห้องใหม่ จะไม่ให้ซาร่าเข้ามาดูเลย จะให้ดูอีกทีตอนเสร็จ ซาร่าบอกว่าโอเค ก่อนที่ดุ๊กจะบอกว่าให้ซาร่าหาที่อยู่ที่อื่น ซาร่าบอกว่าเดี๋ยวไปหาเช่าแถวนี้เอา นอกจากนี้ ดุ๊ก ภาณุเดช โพสต์ภาพตัวเองกับซาร่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งในเวลานั้นซาร่ายังเป็นเด็กตัวน้อยๆ และภาพคู่กันในปัจจุบัน พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ใครจะไปคิดว่าเวลาผ่านไปเกือบ สามสิบ ปี ผมจะได้มีโอกาสแต่งบ้านให้กับเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ผมเคยอุ้ม แอท ซาร่า อันเดอร์สกอร์ โฮเลอร์